พี่น้องเอ้ยเมียสะพอน,นันไดไลหลายกดมากก่อนเมียสะพอนเป็นไดหลน์เจินสบายดีทุกคนนาะสวัสดีทุกคนนี่ใช่เมียสะพอนเห็นอีแกแล้วพี่น้องอืมเด็เน้น่ พยิงเย็นคือกันพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเก็บผิดปวกเด้อเอออยากบานเลยเนาะผิดปวกเน่อยมันออกน้ำบานนำ้ำอืม

được nói mình đưa mình kiếm hết buộc đi phải nào ngam du Mandu màn dù. Hoặc mà sai. Irony ký năm mươi năm. Hang chưa đấy. Nguyên ngon ngon nè nhưng ngon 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 อุ้ยอุ้ยท่านเหยียบแตกกับโบเห็นพี่น้อง thấy sợ ừ. lọt tay lọt môi cho mẹ mẹ เกี่ยมมึงดุเทื่อนสบายดีพี่น้องมาเด้อมาเก็บเห็ดปวกนลำซายิงเศรเอินกำน้ำเมษสะพอนเมษสะพอน่นเขินฝนเป็นคนเข็นพี่น้องเลยวนำลังเมษสะพอนมาเมษสะพอนละมานมาเด้อมาเก็บเห็ดเดินอื้อื้มอืมอนุ่งยุงยุงอะไรเนาะแม่มันหกเลยกันเบ้าหกอะ บ่มีเห็ดปัวเห็ดปัวขนมอ,อ้อโคกห้าห้าผูบอจักเนอ๋อ,อ้าก,ก็น้ำล้างผูจักนอน้ามน้ำี <laughs> น้องแม่ขึ้นมาแน่กะว่าได้ ยังหน่อยแห้งเนาะเอินพอดีเอาพอดีเอา์เพราะขันสิป,ป้าไหวก็ยันเข้ามาเอาก่อนไม่เห็นเพราะว่าเห็ดปวงมันราคาแพงยันก็หาขายะเฉื่นค่นบอกกล่าปลาพี่น้องคุณบอกเหก็ดปวงราคาแพงปลูกบางคนปลูกข้าวบกกินเนาะผาหาขายเห็น ดตีนเพ่อนกันยาวนอช่วน้องตินเาะหงามแหงน้องเดกหน,นักหมกนงกหมกพีนเห็ดปวกกับนางหกหมกสยิง่างง,งามเดชันอยากเป็นคู่เหมือนเห็ดปวกจังเลยค <c oughs> ่ะน้อยยาดดับลงไปแม่แต่เห็ดปวกยังมีคู่ <c oughs> ส่วิงนะอิสาให้ห็ดปวกกันเด้อิสาล์วราเรียงกันเหตเลยซ้ซยกอ้ยวุ้ยวุ้ยวุ้ยขี่ยปุ้ยวยไปวุ้ยแต่งวุ้เห็นยวุ้ยวุอยวุ้ยวุ้่ว่ายวออกแบบมอง้ยวุ้่อง้ยวด้กวดอกวุ้ยวุ้ยว้ยวุ้ยวุ้ยุมยวุ้ยวุ้ยุ้ยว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 ุบวุ้ยวุ้มู่เป็น้มู่ Ui, đắng tuy đột Đắng tuy đột Hãy subscribe cho kênh là Mì Gõ cả những kia kia kênh Ghiền Mì Để, <coughs> hmm. Hmm. Để แต่ำคือเห็ดปัวนี <ps> ่ไอ้เอ <ps> ้ยมาเด้อมาเด้อข้างแหวกของปีเด้หนี่ข้างแหวกของปีสองคนกับสาเฉลินแม่สะพนนี้ปาเลยเพิ่นเพิ่นอันเพิ่นใหญ่อันขะหยาิเพิ่นเพิ่นนี้ปาเป็นกระหยาดกันพ่อแห้งเลยสองคนกระหยาดกันบ่ชฉะนกันกันยังหยาดกันอยู่ในพี่น้องเอฉลิมกับเฉลียง พอดีงามพี่น้องพอดีแกงเลยหว,วานหวานนะโก๊ะโก๊มาเด้อมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้องามดีอ่อนดี ส่วนเลินเพิ่นกับบามาเนาะโทรเพิ่นผมบัวหลับเชิญเม่นเพิ่นบันบ <c oughs> มาคอยเมื่อแต่โทเท่ทกับบัลับซีหาซ้ายกับบัลับสายก็เลยมาส่วนงามแพงตาเขาด้ิเสื้อเอินเห็นึังเด็พี่น้องเป็นบัพี่น้องอยู่ขันยะอยู่เพิ่นยังจูมแพงพี่น้อง đừng bực mình nén bơ bồ muốn nha đưa áo bồ té cháu cho ฉันแอร์มาเกิดอีกคนอ่ะเผื่อว kind of ่าจะไปดอกหน้าตาคนเกิติดตัวก็ชิบมานี่เหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้องเอ้ามาหนิพี่น้องไม่แดดไม่แดดแต่เอ้าเมื่อวานเนี่ยแดดเหนื่อยเซินเว่ยเห็ดอีกเลยพี่น้องเห็ดในมุม แม่สะโพนแล้วได้ที่เครื่องกระตาเลยพี่น้องเบิ้งของแม่สะพพนนะบักกล้ๆหนึ่งน้อยเท่าน้อยวันนี้เชิญนี่พี่น้องเลยนี่เท่านี้เห็นแตเห็นแต่โบเห็นแม่สะโพนเทปนี้ใส่ก็จะบวชเอาก่อนเด้อพี่น้องถังรังแต่นาซาเย่ถังรังจอนนั้นพี่น้อง mười lăm mười lăm sơn lăm nhà lăm mười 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 lăm งามแหงพี่น้องพอดิเก็บพี่น้องในนี้นะนี่อืเจ๋นมาเก็บดันนละเซียนเลยละเซียนเห็ดปวกะซังก็ได้กินดนนอ,นดอ,นอ,ดอดก งานมอเสืนอนพอดีเก็บน้นอนในนี้เนาะนะอยู่บวงผลออกวันนี้พอดีเก็บพี่น้องเก็บบอลท่ำอิดอันนี้บอลที่สองอันนี้บอลที่สอง งามแหงพี่น้องนี่นี่นี่เิญับนินบรถเลยจ<ฮ>ะจะงัดตัวพิลดเสียงดังปุ๊บ ไปเรื่อยๆจะเห็นไปเรื่อยๆพี่หน่อยพี่คุกแยมไปละงามเอ้ยงามดีปี๊ๆี๊แงมันตั้งปี๊มาผอยเลยพี่น่อง มูนี่กางามอยู่เลาะมาเรื่อยๆกะเห็นงามแหงพี่นอ้องเบืเ่อได้เหนเก็บในเก็บไกต่ตัวเองในไกลไก่ใน,ใใน,นบ,บุหินถ้าก็มาหอดเทียงพี่นอ้องหอนหอนหอดเพียงนาเฉลิ่นหอดเทียงนาเฉลิ่น,นคือเก่าหอนแห่งอะไรหอนลลหอนผลโพว่ะหอนพี่นอ้องแม่นไม่ได้ไ เหมืนเด็กหอนเนาะแม่แทนแทนแทนว้าวพี่น้องนี่คือเฮ็ดแข่งแหละของปีนะพี่น้องแข่งแหละของปีเสยิงกับเสือนนี่เต็มกระตุกเลยพี่น้องจานพานปันกระดังทุกคนอันคือของเสยิงเนาะปันกันเพราะว่าเสยิงคนอยู่บ้านเนาะเสียงคนอยู่นะนี่ อันนี้ของเสอินพี่น้องมาหอดเที่ยงแล้วก็ปันกันเพราะคนบรดอยู่มืองเดียวกันก็เลยปันกันชยยิ่งก็ชียางเมื่อวันนี้เสินด็สิอยู่น้าทีบารดิแกงเห็นพี่น้องเบิ่งเนาะพราหวหิ้วเข่าให้พี่น้องก็นี่ก็ชีเข่าบ่ายโมงเลยหิ้วเข่าเลยสิไปกินแนวอื่นซะก่อนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนอีพีต่อไปเนะาะฝากเป็นกำลังใจสาเอิญกับซายิงไงเด้อทุกคน <c oughs> <c oughs> เห็นสอบใหม่บ๊ายบาย